สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมแอดมินหนุ่ยนะครับ ในช่องทุเรียนไทย channel นะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องทุเรียนใบเหลืองนะครับ ทุเรียนใบเหลืองเนี่ย อันนี้ใบเหลืองมาจาก การเลือกต้นพันธุ์นะครับ การเลือกต้นพันธุ์นั้น ถ้าเราเจอใบเหลืองเนี่ย ถ้า หากว่าเราคิดว่าเรามีความสามารถเนี่ยทำให้ทุเรียนนั้นฟื้นกลับมาเขียวได้นะครับ เพราะว่า ทุเรียนถ้าจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ต้องใบสีเขียวนะครับ ถ้าใบสีเหลืองมันก็จะเจริญเติบโตเหมือนกันครับ แต่มันช้ามากครับ ทีเนี้ย ต้นพันธุ์เนี่ยสำคัญนะครับ เวลาเราเลือก ก็เราก็ต้องเลือกใบสีเขียวๆนะครับ ที่มีคลอโรฟิลล์นะครับ ใบสีเขียวๆยอด พุ่งๆนะครับ ยอดกระโดงได้ยิ่งดีนะครับ ทีเนี้ย ถึงแม้ว่าพ่อค้าน่ะเขาจะพูดกับเรายังไงก็ช่างนะครับ เขาจะบอกว่าโอ้โหปลูกง่ายเลี้ยงง่ายอะไร สารพัดนะครับ ที่เขาจะพูดกับเรานะครับ เราอย่าไปเชื่อนะครับ เราจะไปเชื่อนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมาปลูกแล้วเนี่ย กว่าเขาจะฟื้นกลับมาเขียวได้เนี่ยต้องใช้เวลานะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรา บำรุง ไม่ถูกจุดนะครับ หรือใส่ปุ๋ยฉีดยาไม่ถูกจุด ต้นทุเรียนของเรานั้นก็ จะไม่สามารถกลับมานะครับ เขียวใบเขียวแล้วก็เจริญเติบโตได้นะครับ หรือ อาจจะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ อาจจะใบร่วงนะครับ แล้วก็ เป็นการสลัดใบทิ้งนะครับ เป็นซันเบิร์นนะครับ แล้วเราก็จะต้องเสียต้นพันธุ์นั้นไปเลยนะครับ ต้องซื้อใหม่นะครับ สำหรับการแก้ไขนะครับ การแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ทุเรียนเนี่ยน่าจะเกิดจากการติดไฟท็อปนะครับ ติดเชื้อไฟทอปเทอร่ามานะครับ รากก็เลย ไม่พัฒนานะครับ จะส่งผลให้ ใบนั้นเหลืองนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ขาดแสงนะครับ ขาดแสงแดดนะครับ แสงไม่เพียงพอนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นพันธุ์ที่ เป็นใบเขียวๆนะครับ ใบเขียวๆแตกใบอ่อนนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ทุเรียน ต้องแตกใบอ่อนนะครับถึงจะ เจริญเติบโตแล้วก็ รากก็จะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ จะแผ่ขยายพร้อมที่จะ ลงดินได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้คือ ต้นทุเรียนที่ ต้นพันธุ์ที่มีลักษณะที่ดีนะครับ จะเจริญเติบโตได้ รวดเร็วมากนะครับ อันนี้เราไม่ต้องทำเลยนะครับ มาแค่ฉีดยานะครับ ฉีดยา กันแมลงนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยไม่ต้องมากนะครับ แล้วเราก็ฉีด ฮอร์โมนนะครับ กระตุ้น การแตกรากนะครับ แล้วเวลาใส่ปุ๋ยก็ใส่ห่างๆโคนนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะเดินไปหากินเองนะครับ คือไปล่อรากเขานะครับ ห่างสักประมาณสัก คืบหนึ่งครับ ใหม่ๆใหม่ๆก็ต้องห่างสักคืบหนึ่งก่อนนะครับ ใช้จะเป็นปุ๋ย อินทรีย์ก็ได้นะครับ จะเป็นอินทรีย์เคมีก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเคมีก็ได้นะครับแต่ต้องใส่น้อยๆนะครับ แต่ใส่มากแล้วก็จะมีผลนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ น้ำนะครับอย่าให้ขาดนะครับ ต้องดูสภาพ อากาศด้วยนะครับ ถ้าร้อนมากนะครับ เราก็ต้องให้วันเว้นวันนะครับ หรือต้องให้ทุกวันนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ